มานี่
เดินไม่ถนัดมันคงจะหนักเท้า
มานี่มานี่
เอาเดินไปหาแม่เร็วลูก
มานี่ มากินหนมแล้วมากินหนมมาแล้วกินหนม
นอนเลย
ใส่แล้ว
ของพี่เจมส์อะไปไหน
มันกระโดดหรือว่าอะไรเนี่ย
เดินไม่ได้เลย
มานี่แล้ว
นะ
ฮะเดินมาแล้วแล้ว
หัดเดินดิลูกแล้ว
มา
ต้องใส่ถุงเท้าให้เขาก่อนเขาจะได้ชินถุงเท้าอันนั้นก่อน
มา
ใส่รองเท้าเลยหนัก
ไปเร็วๆเจอรี่ ฮะ
มานี่ลูกมา
เอาเร็วเก่ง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 
โอ๊ยโอ๊ย
เก่งเก่งเก่ง
เอาไหมลูกเอารองเท้าไหมครับเอาไหมครับลูก
พี่เขาบอกหรือว่าลองใส่ถุงเท้าให้น้องก่อน
อืมเดี๋ยวเหมือนเจมสลัดทิ้งหมด
เพราะว่ารองเท้ามันอาจจะหนัก
เนี่ยถ้าใส่แบบเนี้ยมันจะซอฟต์พอขาเขาไปเรื่อยๆก่อนพอเขาถนัด
เหรอเออ
พอใส่ปุ๊บแล้วมันหนาเลยอ่ะ เหมือนเขาหนักเท้าเลย
อย่างกับเป็นนักมวย
นักมวยหรือนักเต้น
มากินหนมแล้วลูกมา
อยากกินแต่เดินไม่เป็น
มา มาหนมครับมาหนมแล้วเลยมา มาแล้วลูกมา มาแล้วลูก
เดินถอยหน้าถอยหลังนะ
ไปถอดลูก